สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เอ่อหลายคนน่าจะเจอกันบ่อยๆนะครับ คือเรื่องการไปหาหมอเนี่ยแหละ ที่บางทีรู้สึกว่าโอ้โหทำไมมันใช้เวลานานจังเลย เรามีข้อมูลที่น่าสนใจมากจาก Harvard Health Publishing ครับ เกี่ยวกับวิธีที่เราจะทำให้การไปหาหมอ หรือการรับบริการสุขภาพของเราเนี่ย มันเอ่อมีประสิทธิภาพมากขึ้น ไม่ต้องเสียเวลาเยอะเหมือนเดิม
ค่ะ เป็นข้อมูลที่น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ มาจากการวิเคราะห์ของ Harvard Medical School เลยนะคะ เขาไปดูข้อมูลเอ่อระบบ Medicare ของอเมริกา ซึ่งเป็นประกันสุขภาพสำหรับผู้สูงอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปนะคะ เขาพบว่าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยกลุ่มตัวอย่างใช้เวลาเอ่อเกือบ ยี่สิบเอ็ด วันต่อปีเลยนะคะ กับการไปหาหมอไปตรวจเลือดไปเอ็กซเรย์อะไรพวกเนี้ย
ยี่สิบเอ็ด วัน
ใช่ค่ะ แล้วที่น่าตกใจกว่านั้นคือ มีอยู่ประมาณ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ที่ใช้เวลามากถึง ห้าสิบ วันต่อปี หรือมากกว่านั้นอีกค่ะ
โห ห้าสิบ วันต่อปีนี้มันเอ่อเกือบเกือบสองเดือนทำงานเลยนะนั่น กระทบชีวิตประจำวันเยอะมากเลยนะครับ ทั้งเรื่องงานเรื่องการเดินทาง
ใช่เลยค่ะ
ยิ่งถ้าเป็นผู้สูงอายุหรือคนที่มีข้อจำกัดเรื่องการเคลื่อนไหวอยู่แล้วเนี่ยลำบากเลย
ถูกต้องค่ะ ประเด็นสำคัญที่บทความนี้เขาชี้ให้เห็นก็คือว่า จริง ๆ แล้วเราเองเนี่ยแหละค่ะ มีส่วนสำคัญเลยที่จะช่วยให้กระบวนการดูแลสุขภาพเนี่ยมันเอ่อคล่องตัวขึ้นได้ ดรอิชานี กังกูลี ที่เป็นผู้เขียนหลักของงานวิจัยนี้นะคะ จาก Harvard Medical School ท่านก็เสนอว่ากุญแจสำคัญคือ เราต้องเปลี่ยนบทบาทตัวเองนิดนึง จากแค่เป็นผู้รับบริการเฉยๆ มาเป็นคนที่เอ่อมีส่วนร่วมในการวางแผน แล้วก็จัดการดูแลสุขภาพตัวเองมากขึ้น ซึ่งเขาก็แนะนำมา สาม แนวทางหลักๆ ค่ะ ที่จะช่วยได้
อ๋อ ครับครับ แสดงว่าหัวใจสำคัญคือเราต้อง proactive มากขึ้นนั่นเอง ในการดูแลสุขภาพตัวเองเพื่อให้มันมีประสิทธิภาพที่สุดเอ่อแล้วแนวทางแรกที่ว่านี่คืออะไรครับ
แนวทางแรกเลยนะคะ คือการลองพิจารณาดู แล้วก็อาจจะตัดการรักษาหรือการตรวจที่ไม่จำเป็นจริง ๆ ออกไปค่ะ
อืม เรื่องการรักษาหรือตรวจที่ไม่จำเป็น อันนี้น่าคิดเลยครับ เพราะบางทีเราอาจจะทำทำไปตามแบบว่าตามที่คุณหมอแนะนำหรือตามความเคยชินเดิมๆ โดยที่อาจจะไม่ได้ทบทวนว่า ณตอนนี้มันยังจำเป็นอยู่ไหม
ใช่เลยค่ะ ตัวอย่างง่ายๆ ก็เช่น การตรวจคัดกรองบางอย่างในคนที่ความเสี่ยงต่ำมากๆอยู่แล้ว หรือว่าเอ่อการเลือกผ่าตัดทั้งๆที่จริง ๆ แล้วอาจจะมีทางเลือกอื่น อย่างเช่นการทำกายภาพบำบัดที่อาจจะให้ผลลัพธ์ได้ดีพอๆกันก็ได้ ในบทความเขาแนะนำให้ลองใช้คำถามจากแคมเปญที่ชื่อว่า Choosing Wisely อะค่ะ เอาไว้คุยกับคุณหมอ เช่น ถามไปแล้วว่าการตรวจนี้หรือหัตถการนี้มันจำเป็นจริงๆไหมคะครับ แล้วมันมีความเสี่ยงอะไรบ้าง มีทางเลือกอื่นที่มันง่ายกว่าหรือปลอดภัยกว่ามีไหม หรือถ้าเราเลือกที่จะไม่ทำอะไรเลยตอนนี้มันจะเป็นยังไง แล้วก็แน่นอนเรื่องค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ นอกจากนี้ดรกังกุลียังเน้นให้ถามเพิ่มด้วยนะคะว่า แล้วผลการตรวจนี้มันจะเปลี่ยนแผนการรักษาของเราต่อไปยังไงบ้าง คือคำถามนี้ดีมากเลยค่ะ มันช่วยให้เราเข้าใจจริง ๆ ว่าตรวจไปแล้วจะได้อะไร
เป็นชุดคำถามที่ดีมากเลยครับทำให้เราเหมือนได้ฉุกคิด และก็มีส่วนร่วมตัดสินใจได้ดีขึ้นจริง ๆ ทีนี้พอเราอาจจะตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปได้บ้างแล้ว ขั้นต่อไปก็คือทำให้การไปหาหมอแต่ละครั้งมันคุ้มค่าที่สุดใช่ไหมครับ แนวทางที่สองนี้เกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงครับ
แนวทางที่ สอง ก็คือการพยายามรวบรวมนัดหมายต่างๆ เข้าด้วยกันค่ะ อันนี้อาจจะต้องลองคุยกับทางคลินิกหรือโรงพยาบาลดูนะคะว่ามันพอจะเป็นไปได้ไหมที่จะรวมนัดทั้งการเจอหมอเฉพาะทางการตรวจเลือด หรือว่าการทำภาพถ่ายรังสีเอ็กซเรย์อะไรพวกนี้ให้มันเสร็จในวันเดียวกันหรือใกล้ๆกันไปเลย
อ๋อครับ การรวบนัดนี่ฟังดูดีเลย ช่วยประหยัดเวลาเดินทาง ลดภาระไปได้เยอะเลยนะครับ แต่ในทางปฏิบัติจริง ๆ มันมันพอจะมีข้อจำกัดหรืออุปสรรคอะไรบ้างไหมครับ อย่างเช่นเอ่อการประสานงานระหว่างแผนก หรือตารางหมออะไรแบบนี้
เป็นคำถามที่ดีค่ะ แน่นอนว่ามันอาจจะมีข้อจำกัดอยู่บ้างเรื่องตารางเวลาของคุณหมอหรือห้องตรวจต่างๆ ใช่ไหมคะ แต่ดรกังกุลีก็ยกตัวอย่างนะคะว่า คุณหมอเองก็อาจจะช่วยเราได้เหมือนกัน เช่น ถ้าเรามาตามนัดเรื่องปวดเข่า แต่คุณหมอดูประวัติแล้วเห็นว่า เอ๊ะ ถึงรอบต้องตรวจเลือดติดตามเบาหวานพอดีนี่นา คุณหมอก็อาจจะเสนอตรวจเลือดให้เราเลยในวันนั้นก็ได้ หรือเราเองก็อาจจะเป็นฝ่ายถามก็ได้ค่ะ เช่น คุณหมอคะ ครับ พอดีวันนี้มาเรื่องเข่า แต่ทราบว่าใกล้ต้องตรวจเลือดเบาหวานแล้ว ไม่ทราบว่าพอจะทำพร้อมกันวันนี้เลยได้ไหมครับ หรือแม้กระทั่งการเตรียม list คำถามเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพอื่น ๆ ที่อาจจะเพิ่มขึ้น ไปถามในนัดเดิมได้เลย แค่อาจจะต้องแจ้งคุณหมอหน่อยตอนเริ่มตรวจ
อ๋อครับครับ
แต่อันนี้ก็มีข้อควรระวังนิดนึงนะคะ คือถ้าเราถามเรื่องใหม่ๆ ในนัดตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ย บางทีมันอาจจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมได้ ต้องลองเช็คดูค่ะ
เข้าใจครับ ก็คือต้องสื่อสารกันดีๆ วางแผนล่วงหน้ากันทั้งสองฝ่าย ทีเนี้ยมาถึงแนวทางสุดท้ายที่ผมว่าช่วงหลังๆ เนี่ยเริ่มเห็นกันเยอะขึ้นเรื่อย
ใช่เลยค่ะ แนวทางที่ สาม ก็คือการใช้ประโยชน์จาก telemedicine หรือที่เราเรียกว่าการแพทย์ทางไกลนั่นเองค่ะ เดี๋ยวนี้ระบบประกันสุขภาพหลาย ๆ แห่ง รวมถึง Medicare ที่อเมริกาเนี่ย เขาก็เริ่มครอบคลุมค่าใช้จ่ายส่วนนี้มากขึ้นแล้วทำให้เราสามารถปรึกษาคุณหมอผ่านโทรศัพท์ หรือวิดีโอคอลได้เลย ซึ่งมันก็เหมาะกับหลาย ๆ กรณีนะคะ เช่น การติดตามผลการรักษาโรคเรื้อรัง อย่างเบาหวานความดันโลหิตสูง โดยที่เราใช้ข้อมูลที่เราวัดเองที่บ้านนี่แหละค่ะ หรือแม้กระทั่งการรับคำปรึกษาด้านสุขภาพจิต
อ๋อ อย่างนี้ก็สะดวกเลยสิครับ โดยเฉพาะคนที่เป็นโรคประจำตัวที่ต้องติดตามอาการบ่อยๆ หรือว่าเอ่อคนที่อาจจะเดินทางไม่ค่อยสะดวกเนี่ย ก็ลดเวลาลดค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปได้เยอะเลย
ใช่เลยค่ะ สะดวกขึ้นมาก แต่ก็มีข้อสังเกตเหมือนกันนะคะว่า telemedicine เนี่ยมันอาจจะไม่ได้มาแทนที่เอ่อการปฏิสัมพันธ์หรือความสัมพันธ์จริง ๆ ระหว่างหมอกับคนไข้ได้ทั้งหมด บางคนก็อาจจะยังรู้สึกว่าอยากเจอหน้าคุณหมอมากกว่าเพื่อความสบายใจ แต่สำหรับหลาย ๆ คนความสะดวกสบายตรงนี้ก็เป็นปัจจัยที่สำคัญมากค่ะ
จริงครับ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบ แต่ทีนี้เอ่อ การที่เราจะเริ่มไปคุยกับคุณหมอเรื่องขอลดนัด หรือตั้งคำถามเกี่ยวกับการรักษาเนี่ย บางคนผมว่าอาจจะรู้สึก เออไม่ค่อยกล้า เกรงใจคุณหมอ กลัวว่าจะไปก้าวก่ายการตัดสินใจท่านหรือเปล่า
ดรกังกุลีท่านเข้าใจประเด็นนี้ดีเลยค่ะ ท่านก็แนะนำว่าให้เรากล้าที่จะสื่อสารนะคะ อาจจะเริ่มง่ายๆ แค่บอกถึงความยากลำบากของเราก็ได้ เช่นบอกว่าเออการต้องลางานบ่อยๆ มันกระทบงาน หรือว่าการเดินทางมาแต่ละครั้งมันลำบาก ต้องหาคนขับรถ หาคนช่วยดูแล คือบางทีคุณหมอท่านอาจจะไม่ทราบถึงข้อจำกัดเหล่านี้ของเราก็ได้ค่ะ การที่เราเปิดอกคุยถึงปัญหา แล้วก็ช่วยกันหาทางออก มันก็เป็นสิทธิ์ของเราเพื่อประโยชน์ของเราเองนะคะ
ครับ ชัดเจนเลยครับ สรุปก็คือมี สาม แนวทางหลักๆ ที่เราเอามาปรับใช้ได้ เพื่อให้การจัดการเวลาเรื่องสุขภาพของเรามันดีขึ้น คือ หนึ่ง ตั้งคำถาม แล้วก็พิจารณาลดการรักษาหรือการตรวจที่ไม่จำเป็น สอง พยายามรวบรวมนัดหมายต่างๆ ให้ได้มากที่สุด และ สาม ลองใช้ประโยชน์จาก telemedicine ดู ซึ่งทั้งหมดเนี้ยผมว่าหัวใจสำคัญก็คือการสื่อสารที่ดี ทั้งกับคุณหมอแล้วก็ทีมบุคลากรทางการแพทย์นะครับ
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ แล้วถ้าจะให้มองไปข้างหน้าอีกนิดนึงนะคะ การที่เราแต่ละคนเนี่ยเริ่มหันมาสนใจ แล้วก็เข้ามามีบทบาทในการจัดการนัดหมายของตัวเองมากขึ้น หรือกล้าที่จะตั้งคำถามกับกระบวนการรักษาที่ไม่จำเป็นมากขึ้นเนี่ย เอ่อ มันน่าจะส่งผลกระทบเชิงบวกต่อภาพรวมของระบบสาธารณสุขในระยะยาวได้ยังไงบ้าง ทั้งในแง่ของประสิทธิภาพ แล้วก็การใช้ทรัพยากรต่างๆ ให้คุ้มค่าที่สุด อันนี้ก็เป็นคำถามที่น่าสนใจให้เราได้ลองคิดตามกันต่อนะคะ